ไอ้เฮียกูว่ามึงก็ต้องเห็นแล้วล่ะมึงดูดิ
ดูคนดู
โอ้
คนดูดู
ไอสัตว์
เฮ้ย
การที่เรานะครับเข้ามาถึงที่เขาแล้วเราก็ต้องมีการท้าทายคุณอยู่กับผมมาสามสี่วันแล้วเนี่ยคุณคุณมีคาถาหรือเปล่า
มีเร็วเนี้ย
เอาผมขอหนึ่งคาถา
อ่ะได้ ทุกคนตั้งใจนะสถานนี้แรงจริงโอมจะเป่าคาถามหาละรวย
โดนหัวใจคนสวยสัตว์มึงเป็นยอดรักปะเนี่ย
อ่ะ
ไอเวนเอาดีๆ
อปัตทเยอปัตทเย
กูไม่เจอแล้วอ่ะเดี๋ยวกูท่องให้
จริงจังนะเนี่ยเมื่อกี้
จิงโจ้แหละกูว่าไม่ใช่จริงจังหรอกชิบหายเฮ้ย
เสียงแหลม
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับมีเสียงแปลกๆนะครับไม่รู้ว่าต่อไปเราจะเจออะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ ไม่ใช่ผมเห็น
เห็นอะไร
ไอ้ยังผมเห็นตีนคนน่ะอยู่ตีนบันไดอ่ะ
ใช่เหรอ
จริง
ไอ้สัตว์เลยไม่ต้องท่องแล้วไอ้เหี้ยว่าทุบแม่งเลยไอ้สัตว์ไม่ต้องท่องไปกูว่าเจอแล้วล่ะ
ไอ้ยังเห็นแต่ตีนอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริงไม่งั้นไม่งั้นผมไม่โอ้โห
จริงไหมเนี่ย ไหน
ของ นี่นี่เนี่ยเนี่ยผมเห็นช่องเนี้ย
จริงไหมเนี่ย
จริงๆเนี่ยผมเห็นช่องเนี้ย
ช่องไหน
เนี่ยลงมาขั้นเดียวอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ ลงมาแค่ขั้นเดียวอ่ะ
เฮ้ยมีคนเห็นว่าเงาดำตรงบันได
ใช่ไหมใช่ไหมผมเห็นจริง
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ผมเห็นจริงมัน คือคือเป็นขาเลยเป็นขาเลยขาขาวเลย
ใช่เหรอ
ก็ผมหันไปใช่ไหม
ขาขาวเลยเหรอ
ใช่
ใช้นิวเวียเปล่า
ผมใช้พร
ไอ้เหี้ย